สวัสดีครับ พี่น้อง เมื่อคืนนี้ ดักหนูได้ตัวนึงครับ ตัวใหญ่พอสมควร ก็เลยมาทำเมนูย่างหนูครับ ก็มีการหมักกระเทียมพริกไทยครับ หมักกระเทียมพริกไทยแล้วก็ใส่ซอสด้วยครับ สุดยอดครับสูตรเนี่ย หนูย่างนี่เป็นอะไรที่ชอบมากเลยครับ ถ้าผัดจะคั่วก็อร่อยไปอีกแบบนึงครับ แต่ผมชอบย่างซะมากกว่า นี่ครับ ตัวใหญ่พอสมควรน่ะ หากินยากครับหนูปีนี้ ไม่ใช่ยากธรรมดาครับ ยากมากเลยแหละ หนูนานี่ก็มันดีครับอ้วนมันดี แต่ก็หายากกว่าทุกปีอะ ทุกปีหาไม่ค่อยยากนะ แต่ปีนี้แปลกจริงหายากหนู คนหากินเยอะด้วยครับ บรรยากาศ กระท่อมนาครับ ก็มีข้าวเหนียวสองห่อครับ แล้วก็ผักหนึ่งหัวครับ เป็นอาหารวันนี้ครับ ในท้องไร่ท้องนาก็นี่แหละครับอาชีพชาวนา เสร็จจากนาเราก็ต้องหาอยู่หากินกันไปพี่ นี่แหละครับ มื้อนี้ก็แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับสำหรับ ชาวนาครับ กลิ่น เริ่มออกแล้วครับกลิ่นหอมฉุยแล้วครับเริ่มออกแล้วกลิ่น ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดครับเพราะว่า ไม่มี ไม่มีไม้จับครับไม่มีไม้จับโทรศัพท์ เพื่อนๆที่เขามาดูก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเผื่อผมจะมีทุนทรัพย์ได้พัฒนาช่องของตัวเองครับ นี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ ตอนนี้เขาก็เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่อัดฟางครับส่วนใหญ่เข้าไปอัดฟางกัน เมื่อคืนลืมถ่าย ตอนไปยามหนูครับ ว่าจะถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูก็ไม่ได้ถ่ายครับ อากาศมันเชิงหนาวครับเมื่อคืนเนี่ย ใส่กับสี่อันได้หนูมาตัวหนึ่งก็โอเคครับถือว่า ไม่น่าเกลียดครับ แต่บางวันไม่ได้เลยครับใส่เป็นสิบก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยว ไปแล้ว อ่า ทุกๆไปก็ไปบรรทุกฟางครับ นานนี่ก็วิ่งฟางกัน ใครที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเขาก็ซื้อไว้ แต่ผมไม่ได้เลี้ยงแล้วครับงัวควายโอ้ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ลำบากลำบนเกิน ลำบากกว่าทำนาอีกครับ ทำนายังมีวันหยุดนะแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ไม่มีวันหยุดนะครับ เพราะมันกินทุกวันอ่ะ อ่าเพียแล้ว มาแล้วครับ เริ่มสุกแล้วครับ เริ่มได้ที่แล้ว เริ่มได้ที่แล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหนึ่งครั้งเท่าก็ช่วยค่ามาม่าผมหนึ่งเซนครับ ผมก็จะพยายามพัฒนาช่องพัฒนาคลิปของตัวเองให้ มีความหลากหลายมากขึ้นครับ ช่องผมจะเสนอแต่ข่าวชาวบ้านนะครับ เหตุการณ์อุบัติเหตุ ที่ได้พบเจอแล้วก็การทำมาหากินการอยู่หากินของชาวบ้านครับ ว่าเขาอยู่ยังไงกินยังไงครับลำบากขนาดไหน ผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันครับ ขอบคุณพี่น้องครับที่กดไลค์กดแชร์ผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ